พี่บุ๊คขอรวบรวมคลิปดวงรายวันนะคะ โดยเรียงตามวันเกิด โดยเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ไล่ไปจนถึงวันเสาร์นะคะ ลองรับชมกันค่ะ
ดวงค่ะ
รายวันสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์คะ วันนี้นะคะบอกว่า จะเด่นมากๆเลยนะคะ เวลาคุณทำงานอะไรเนี่ย คุณจะทำแบบว่าทำให้มันที่สุด ทำให้มันเป็นที่หนึ่งอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ความสามารถในการเจรจาของคุณเรียกว่าเป็นชั้นเลิศเลยนะคะ คุณสามารถเจรจาต่อรองได้อย่างยอดเยี่ยมเลย และคุณก็เหมือนกับว่าเป็นหัวธุรกิจอะค่ะ เวลาจะคิดทำอะไรคุณก็จะคิดเหมือนกับว่าคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองได้อย่างดีเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันดีสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าเกิดวันนี้มันจะเป็นวันหยุดนะ วันหยุดเนี่ยคุณจริงๆเนี่ยคุณก็ไปเที่ยวได้ไปกินได้นะคะ หาความสุขให้ชีวิตได้เลยค่ะวันจันทร์นะคะ
ใครที่เกิด
มาดูดวงวันนี้กันค่ะ ได้ไพ่อันนี้อีกแล้ว คนเกิดวันจันทร์คะ เริ่มต้นมามันต้องบอกว่าคุณมีอุปสรรคปัญหาแน่นอนนะคะ แต่อุปสรรคปัญหาของคุณเนี่ยเรียกว่าคุณมีความสามารถในการแก้ไขได้เลยนะคะ ยิ่งมีอุปสรรคปัญหาคุณยิ่งกล้าฝ่าฟันนะ แล้วฝ่าฟันของคุณเนี่ยคุณชนะอุปสรรคเสมอนะคะ ก็ต้องยินดีกับคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะคะ แต่เพียงแต่บอกว่ามันจะเหนื่อยหน่อยคุณทำได้อยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดคิดอะไรคุณสามารถแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้านะคะ คุณสามารถเจรจาและแก้ไขปัญหาให้มันจบสิ้นลุล่วงไปได้เลยค่ะมาดูดวงวันนี้กันค่ะ
ใครเกิดวันอังคาร
คนที่เกิดวันอังคารคะ ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีเงิน คุณอย่าไปคิดเช่นนั้นนะคะ คุณมีเงินอยู่แล้วนะ เพียงแต่คุณจะรู้สึกว่าคุณมีน้อยจนเกินไปนะคะ แบบนั้นมากกว่านะ แล้วก็วันนี้จริงๆคนวันอังคารคะ เป็นวันที่คุณมีความสุขนะ คุณจะทำอะไร วันนี้จะกินก็มีความสุข จะไปไหนมันก็ชิลๆนะคะ แต่คุณก็ยังเป็นคนที่บ้าทำงานมากเลยนะคะ ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันหยุดก็ตาม คุณก็ยังจะเป็นคนที่ขยันแล้วก็คอยดูแลการงานอยู่เสมอ เพื่อนที่เกิดวันพุธคะ มาดูดวงวันนี้กันค่ะ คนเกิดวันพุธคะ ต้องบอกว่าวันนี้ดวงดีของคุณนะคะ วันนี้คุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเลย เงินคุณมีเต็มไม้เต็มมือเต็มที่เลยนะคะ แต่คุณจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการทำงานมากๆเลยนะ การงานของคุณเนี่ยถามว่าทำได้ไหม ทำได้ ทำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คุณจะทำธุรกิจเพิ่มเติมก็ได้ ทำงานเพิ่มก็ได้ จะหาหุ้นส่วนก็ยังได้นะคะ เรียกว่าเด่นทั้งการงานและการเงินนะ แต่ถามว่าเอ้าแล้วความรักเป็นยังไง ความรักมันไม่เห็นเลยนะคะวันนี้รหัสมาดูดวงรายวันกันค่ะ
เพื่อนที่เกิดวันพฤ
คนที่เกิดวันพฤหัสคะ ไม่ว่าคุณทำงานอยู่แล้วนะคะ งานเดิมของคุณมั่นคง คุณสามารถทำงานเพิ่มเติมได้ มีหุ้นส่วนก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีฝีมืออยู่แล้วนะคะ การที่คุณจะริเริ่มทำอะไรต้องบอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะมีลูกค้าเข้ามาได้เองนะคะ เพียงแต่ว่าการงานที่คุณจะต้องการทำเนี่ย คุณต้องเริ่มต้นสักทีหนึ่งนะคะ ต้องจบจากอันที่คุณคิดคือมีความคิดต้องเริ่มลงมือกระทำได้แล้วนะ ไม่ได้ปล่อยไว้เฉยๆ และอะไรที่มันต้องเดินทางนะคะ เรียกว่ามันจะยิ่งโดดเด่นใหญ่เลยค่ะ ที่เกิดวันศุกร์มาดูดวงวันนี้กันค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์คะต้องบอกว่าวันนี้คุณจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ต้องบอกว่าอะไรกิจกรรมที่คุณได้คิดไว้ว่าจะทำอะไรนะคะ มันจะขัดแย้งกับคนใกล้ชิดทั้งหลายแหล่นะคะ ก็ต้องระวังการปะทะบ้างนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วนะคะ คุณคิดถึงผลประโยชน์ คิดถึงผลลัพธ์ดีกว่าค่ะ บางอย่างยอมได้ก็ต้องยอมไปนะคะ คิดถึงสิ่งที่มันมีอยู่ข้างหลังนะ ถึงผลประโยชน์แล้วปัญหามันจะแก้ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ปัญหาคลี่คลายได้แน่นอนค่ะ ใครที่เกิดวันเสาร์นะคะ มาดูดวงวันนี้กันค่ะ โอ้โห ทำไมวันนี้เห็นแต่เงินเงินเงินทั้งนั้นเลยคะ คุณมีเงินอยู่แล้วนะคะ คุณคิดจะทำอะไรนะคะ คุณสามารถสร้างเงินต่อยอดทางการเงินได้หมดเลยนะคะ จับอะไรมันก็ได้เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะ เพียงแต่ว่า คุณจะรู้สึกว่าการเงินของคุณเนี่ยเฮ้ยมันยังไม่พอ คุณจะพยายามหาให้มันได้มากกว่านี้ แนะนำนะคะ คุณควรจะพยายามใช้เงินบ้างนะคะ อย่าเหนื่อยกับการหาอย่างเดียว ใช้เงินบ้างเป็นรางวัลของชีวิตบ้างนะคะ คนเกิดวันเสาร์ เมื่อได้รับชมกันครบหมดแล้วนะคะ ใครดวงดีเราดีใจด้วยนะคะ ส่วนใครที่ดวงแย่นะคะ อย่าคิดอะไรมากนะคะ ขอให้ต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีๆนะคะ ไม่ว่าชะตาฟ้าลิขิต ชะตากรรมยังแพ้คุณลิขิตเองนะคะ ก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากดูดวงกับพี่บุ๊นะคะ รออยู่ที่แอปดวง สามหกศูนย์ ค่ะ